ถ้าเกินเจ้านาคแล้วก็มอบให้อุบาสกอุบาสิกา มอบให้เจ้านาคคนละหนึ่งต้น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 ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกว่า ทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของเรามอบต้นโพ ให้เจ้านาคไปปลูกเนาะ ครูบาอาจารย์ก็มอบได้เด้อ ครูบาอาจารย์ก็ไปมอบได้ เหลือนั้นก็ให้อุบาสกอุบาสิกาเป็นคนถือเด้อครูบาอาจารย์เราเป็นส่วน มอบเสร็จแล้วเราเดินเลยนะนี่นะ วันนี้เป็นกรณีพิเศษ เอาคนละ 3-4 ต้นก็ได้ไปทีละครั้งละครั้งนะ <laughs> เวลาไม่นานเพราะปู่กอบพร้อมคณะ นอ ปู่กอบพร้อมคณะท่านทำเป็นหลุมเป็นหลุมไปแล้ว เราจะได้เป็นอนุสรณ์ เรียกว่าอนุสรณ์สถาน ถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อ สมัยหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสามาเผยแผ่พระกรรมฐาน เอาหมดหรือยัง หมดแล้วก็มอบให้อุบาสกอุบาสิกาเป็นตัวแทนจากนี้ครูบาอาจารย์ก็ถือด้วยเด้อ
หนาจังหลายอยู่
เอาฟังเนาะ ฟังสั้นๆ <laughs> เจ้านาคฟังสั้นๆปลูก หลุมละ7 ต้น เด้ออุบาสกอุบาสิกา ก็ดี หลุมละ7 ต้น โบราณเพิ่นว่า7 มื้อปลูกต้นโพธิ์เทื่อหนึ่ง ก็เลยเอาของโบราณนี่มาปลูก พอดีพอดีพระอาจารย์มหาสมใจท่าน กล้า พระศรีมหาโพธิ์ไว้ท่านก็เลยเอามาถวายท่านมาทำบุญเมื่อวาน ก็เลยนึก ให้เป็นอนุสรณ์แก่ทางเจ้านาคบวช99 รูป99 นาค อุบาสกอุบาสิกาพร้อมเพรียงกัน ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทั้งหมด อยู่ในวัดของเราเนี่ย 40 กว่ารูปแล้ว139 รูป ถ้าบวชเพิ่มใส่ก็โอ้ยคงจะสนุกสนุกสนานไปด้วยบุญด้วยกุศลเด้อ ทีนี้ปู่กอบ นำหน้าเอาครูบาอาจารย์นิมนต์ทางนี้ครับ มหาพงษ์เอาอันหันไม่เด้อหลวงตาเว้าสุดแล้วก็จังคอยต่อ อ้าวเจ้านาคพร้อมแล้วนะ ยืนถือต้นโพทีนี้ เอาครูบาอาจารย์นิมนต์ออกหน้า นิมนต์นิมนต์ครับ
ขอแน่
เจ้านาคแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาเด้อ ทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเราก็ร่วมกันปลูก เพราะฉะนั้น เอาหันมาทางนี้เจ้านาค หันหน้ามาทางนี้แล้วก็เดินเป็นแถวเลยเด้อ เอาหลวงตาจะนำ เอาใส่มหาพงษ์ นิมนต์มหาพงษ์ต่อเลยเด้อ มหาวงเดือนนิมนต์ละ เอา ผู้ใดที่เห็นมหาพงษ์พันธ์เนาะ
พี่จะได้
วันนี้กล้องเยอะเป็นพิเศษนะครับภาพนิ่งก็ไม่นิ่ง
ฮะคือฝนวะ
ฝนรินด้วยครับ
อ้าว โอ้ยเทวดามัน หันอีหลี
แต่ครับนาคยังอยู่ด้านในอยู่นะครับ
ตื่นกับฝนรินครับตอน
ฝนลินมานะครับ
เช้าอยู่ครับ
ทวยเทพเทวดาอนุโมทนาอย่าแรง
ห่วยคือแห้งขึ้นแห้งขึ้นบัดนี้ สร้างเป็นเนอะ
ลม
ยังหนาวไม่พอนะครับฟ้าฝนชลทาก็ยังจะมาโปรยความชุ่มชื้นให้อีกนะครับ
บรรยากาศของวัดเก่าต้องมีฝนโปรยๆสักนิด
บุญวัดเก่านี้ต้องมีฝนเป็นฤกษ์นะครับแต่ว่าอย่าแรงเด้อนะครับถ้าแรงแล้ว นะครับประชาสัมพันธ์ไปถึงทวยเทพเทวดานะครับ โปรยๆเท่านี้พอได้อยู่นะครับแต่ถ้าแรงกว่านี้จะเป็นอันตรายนะครับ
กราบอยู่ด้วยเหมือนตกใจ
โอ้ เรื่องวัดเก่านะครับพระเดชพระคุณหลวงตาว่าตั้งแต่ออกมานะครับ อธิษฐานจิตเท่านั้นเองนะครับฟ้าฝนชลทาก็โปรยลงมาเนี่ย ขนาดเป็นหน้าหนาวนะครับนี่ โปรยลงมาเบาๆนะครับ โน่นนะครับหน้านะครับได้
เอาให้ได้สิเว้ากันได้บัดนี้
<laughs> ผู้กอบเสียงดังอยู่ครับ นั่นเลยผู้กอบเบาแล้วครับ
โอ้ยลืมบอกว่า จะได้หาหลุมได้บัดนี้
นี่ครับ
โอ้โห
ตาลุมเลยครับผม
ฮะ นิมนต์เป็นหลุมเป็นหลุมเหตุขึ้นวันแล้วกันหน่อย ถอดออกเด้อ
ผู้ห้องอยู่ตรงนี้แล้ว
เอา
ถอดพลาสติกออกเด้อ พิยุทธบอกเพิ่นบอกถอดพลาสติกออก
ตาครับผม
ถุง
หลวงตาปลูกละ7 ต้นเมื่อวาน ครับเอานิมนต์เอาลงเลยกันหน่อยสาธุ
เก้ายอดพอดี
นะ
ถึงมงคล
เอานิมนต์ แม่นแล้วบ่อันเอามาเว้ย
ได้แล้วครับ
เอาปลูกเลยล่ะปลูกเลย
เราได้5แล้วครับอีก3อีก2 2ต้นครับ
ได้จากต้นแล้วนี่กันหน่อย
5แล้วครับผม
ได้หายังอีกสองยังอีกสอง เอิ้นเจ้านาคมาแม่ เอิ้นเอาเอิ้นเอา
มาเฮียหัววันนี้2ต้นมา
3ต้น4ต้นคุ้มเลยครับ
พ่อใหญ่2ต้นมานี่
สี่หลุมพุ่นครับพุ่น
มาเลยนี่ว่างพอดี2ต้นมา โอ้โหเรา ได้คนละข้างเลยเนี่ย
โอ้ห่อ ได้ปลูกพอดีเลยปลูกต้นโพเด้อ เอาถุงออกละเอาถุงออกละ
โอเค สาธุชยันโตโพธิยามุเลสัพยานัง
เอาอุบาสิกาทางนู้นเลยเด้อน้องตักเอามองไหนบ้านได้พ่อ7 หลุม7 ต้น7 ต้นละ พูนทั้งหันกันมีละ ว่าเราบ่ได้มีเครื่องสยันโตเนาะ โอ้ยประวัติศาสตร์วัน อันบ่ให้ปลูกต้นบ่ให้สร้างอะไรเลยนะด้านหน้า
พี่น้อง7 คน
หน้าพระใหญ่ครับ ที่ปลูกต้นโพไว้เบิดหล่นมันจังแล้ว เอา แล้วแล้วบ่ละ โอ้ อนุสรณ์ไว้เนาะ ดีหลายเว้ย เพิ่นเอามาเมื่อวานนี่พอดีได้นี่ คิดพ่อพอดี
โอ้ฝนแห้งไงนี่เนาะ ฝนแห้งเลยครับ
โปยโปย
ฝนก็ธรรมดาเลย เทวดามันมรณะ
เอา แล้วแล้วบ่นี่ เอาแล้วแล้วกะ กลับเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อไปนั่งหม่องเก่าเด้อ ผมบัดนี้ สาธุสาธุเลย
เอออาจารย์หน่อยถ่ายรูปเลย
นี่นะครับหลุมละ7ต้นนะครับ
อ้าวโอ้งามอีหลีตัวนี้ สาธุเอา เข้าเมื่อใดเด้อวันนี้เด้อ พิธีพิเศษ
สงสัยเป็นญาติกันนะครับมาปลูกต้นโพด้วยกันนะครับ
นิพพานะปโยโหตุแล้วปลูกเลยเด้อ โอ้ยงามดีขนาด เอา
เอาตัวนี้ผมมีไฟมาปลูกเลย
ใส่
หลุมนี่ครับ
หลุมใส่
หลุมนี่เลยครับ
นั่นนั่นมันเหลืออยู่บ่ นั่นนั่นนั่นหลุมนั่น
แม่จ๋า แม่จ๋ามา
เอา7ต้นเด้อ จักต้นนับเบิ้ง7แล้วบ่ ห้วยบ่ไปเอิ้นมาปลูกนี่เนี่ย ต้นพ่อผู้ใดเหลือว่าซั่น โอ้คุณยายได้ปลูกผู้เดียวเลยบ้านนี้ เอาดึงออกโลดคุณยาย ดึงถุงออกโลด โอ้บุญคักๆปีนี้ <laughs> เอาเก็บน้ำ
ขน้อยภูมิใจบุญหลายค่ะ
สาธุ โอ้ยพุ่นน่ะ จะแม่คือกลับมาหัน อยู่นี่
เพิ่นไปหา
นะมาที่จะน้อยบาทนี่
ยางหลายๆก็มาคือฝันหรอครับ
ยางหลายๆเต็มคือกันเลยนี่ก็ดี ฮะ
ไม่สองครับ
บ่เป็นหยัง ไปหาเขาที่เพิ่นหล่น โอ้ยเต็มป่าอีหลีตัวแล้ว จะแม่คือเขาเจ้าอันฝันแม่ เอาไทยมันเป็นนี่ ไทยเป็นอนุสรณ์ไปเด้ออันนี้เขาเจ้า เจ้าภาพเขาเจ้าฝันก่อนเลยได้แนวนี้ล่ะ
ครับผม
โอ้สาธุสาธุ
<coughs> เบ้ยหัวหน้าห้อง
โอ้ย อย่าลืมนิพพานะไปโยโหตุเด้อ นี่ก่อนข้าเจ้าที่ถวายดินเจ้าภาพ เจ้าของดินฝันเห็นจัง เพิ่นก็เลยถวายวัด ฝันเห็นครูบาอาจารย์ ญาติโยม เต็มป่าอยู่เพิ่นว่า หัวเมื่อขึ้นมาว่าอันดินนี่บ่ขายได้สิถวายวัดว่าซั่น
จักไรล่ะคะน้อย
ฮะ
จักไร
อันนี้ฮะมันไล่ไปหรือจังใดเนี่ยเฉพาะหม่องเราฝันนี่ ทั้งพุ่นไปของเจ้าภาพหนึ่งเพิ่นถวายเลย อันส่วนเข้ามาให้กับอีกเจ้าภาพหนึ่งสามแปลง จังซี่นะ มันจะเลยเป็นบุญพิเศษ เด้อไปลุกบ้านนี่นิพพานะเลยบ่
ครับสงสัยจะเป็นญาติกันนะครับมาปลูกด้วยกันอยู่ตรงนี้นะครับต้น
นิพพานะปัจจโยโหตุ เด้ออนุสรณ์ จะว่าพอดีพอดีอาจารย์ มาหาเพิ่นเอามาถวายเมื่อวานได้7 ต้นอยู่บ่
โตนะครับเมื่อวานนี้นำ
ได้บ่
มาถวายนะครับพร้อมด้วย
โอ้
แล้วก็ ระฆัง
ได้กี่ต้นนี่
ต้นเดียว
ต้นเดียว
ต้นเอก
เอามันไปใส่เบิด <laughs> จะค่อยเบิ่งเนาะ
ว่างมันก็มีเลยครับตา
ฮะ
ว่างมันก็มีเลยครับ
อยู่ไส
อยู่หม่องเก้าอี้ครับ ตอนผมย่างไปเพิ่นห่มนะครับ
อยู่ไส
เพิ่นย่างมาเบิดแล้วต้นโพนะครับ
อยู่เก้าอี้ไส
หม่องเก้าอี้หม่องเขาเจ้าสิโกนนาค
ฮะ
หม่องเขาเจ้าสิโกนนาคครับ
ถวายปัจจัย
เปล่าดีละ ไปเจ้าบุญนี่ไว้ล่ะด่วนๆนิพพานะปัจจโยโหตุ
นะครับเมื่อวาน ต้นพิเศษ
นี่ดินแปลงนี้นะ ก่อนที่ โยมเขาจะถวายนะเขาฝันซะก่อน คนบ่อชะเนงนะ มหาตาย หลวงตายังไม่รู้ว่าเป็นดินใครนะ พอ วันคืนหนึ่งเขาฝันไป ฝันมาหาหลวงตาอยู่ที่วัดว่างั้น หลวงตาแล้วว่าดินอยู่ไสล่ะว่าท่าน แล้ว ก็เลยพาหลวงตามาตรงนี้ พอมาถึงแล้วก็ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์แม่ชีแม่พราหมณ์อุบาสกอุบาสิกาใส่ชุดขาวเต็มป่าเลย ตื่นเช้าขึ้นมาบอกพ่อกับแม่ว่า ผมไม่ขายนะครับผมจะถวายหลวงตา จะถวายวัดนะ ก็เลยถวายเลย แต่ว่าเขาไปเข้าสินเชื่อมันก็เลย ทางวัดก็เลยเขาก็เลยพยายามผ่อน แต่เมื่อโควิดเข้ามาก็เลย มันจะเพิ่มขึ้นเขาก็เลยบอกหลวงตาหลวงตาก็เลยช่วย โมทนาสาธุด้วยกัน เนอะ ประวัติศาสตร์เนาะ พอดีอาจารย์มหาเพิ่นมาพอดีนะเพราะบัดนั้นแล้วเราย่างเราไปเรามาเพิ่นเราบอกมันฟัง ก่อนท่านกลับนะ ผมเอาต้นโพมาเอาในมาจากประเทศอินเดีย พระศรีมหาโพธิ์ ก็เลยเอามากล้า ก็เลยมาถวาย อาจจะไม่ถึง100ท่านว่าไม่ได้นับ พอนับดู183ต้น <laughs> เนาะบุญหลาย ปีนี้ปีพิเศษร่วมบุญทุกอย่าง นี่เลิกว่าบ้านกระบอนต้องฝนโปรยๆถ้าฝนโปรยๆแสดงว่าเลิกบุญวัดบ้านกระบอน <laughs> เอากลับเข้าเมื่อเนาะ สาธุ เอาท่านนี้แล้วละบ่นี่ ท่านนี้แล้วหุ่นยังนี่ ได้จักต้นอยู่นี่ หก ยังเหลืออีกต้นหนึ่ง
เอาปลูกแล้วก็พักกันเฝ้าเด้อบาดนี้เด้อ
พากันเฝ้าว่าสันปูกอบว่า <laughs> ฝนโปรยโปรยพอดีพอดี เลิกวัดเก่า ถามพระครูวิจิตรแต่ผมจักดี คันฝนโปรยๆซะก่อนจังไปงานหันแม่น พอออกมานั่นมันเป็นแนวหันอีหลี ทโยกตั้งเสาอันตั้งป้ายแรกๆนั่น ฝนพรำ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 มาเลย แล้วมองนี่เป็น เพิ่นถวายดินก่อนเพิ่นที่ถวายเนี่ยเพิ่นฝันซะก่อนเจ้าของดิน ฝันว่าออกมาหาหลวงตา3 ปีก่อนเพิ่นเด้ ออกมาหาหลวงตาหลวงตาแล้วฐานลาว่าซั่น อันดินอยู่ไสว่าซั่นทั้งที่หลวงตาบ่ฮู้เรื่องนี้นี่ ในความฝันเราก็เลยพาหลวงตามาเบิ่งดินหม่องนึง พอมาฮอดแล้วเห็นครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เณรแม่ชีแม่พราหมณ์ เต็มป่าอยู่เพิ่นว่า บางอย่างจังว่าได้เบิ่งบรรยากาศ <laughs> จังสินะ
หลวงตานิมิตมาก่อนแล้วเนาะเจ้าค่ะ
<laughs> พอตื่นเช้าขึ้นมาโลดบอกพ่อกับแม่ว่า ผมบ่ขายได้ดินหม่องนี่ผมสิถวายวัดถวายหลวงตาพะนะ อันปีที่โมทนากันอัน สินเชื่อที่เพิ่นเอาไปเข้าสินเชื่อไว้หั่น เขาเจ้าผ่อนมันบ่เบิดว่าสิให้มันเบิดโควิดมาเพิ่มขึ้นจักหน่อยก็เลยฝากบอกหลวงตา หลวงตาก็เลย พากันโมทนา ก็เลย โอนเป็นชื่อหลวงตาเบิดทั้ง3แปลง อันมองนี่บ่ให้ปลูกอาคารหยังบ่ให้ปลูก ให้มันเป็นป่าหน้าวัด
เป็นสวนป่าเนาะเจ้า
เป็นสวนป่า จังซี่นะ จะว่าก็เลยเอาต้นโพธิ์แล้วมาปลูกคนจังบ่กล้าตัด <laughs> เนาะไปเข้าเมื่อบัดนี้สาธุ
ปลูกอีก
ได้บุญหลายๆเด้อ
นั่นพอดีต้นโพมันเหลืออยู่เอาอีกต้นหนึ่งเอามาใส่มันครบนั่นนั่นเด้นั่นเด้นั่น
โอ้ยพูดเด้ ทั้งแม่จุไล เอาไปปลูกทั้งพุ่นนะพุ่นน่ะแม่จุไล แม่จุไลแม่จุไล อยู่พุ่นเหลืออีก5ต้น6ต้น พุ่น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 เดี๋ยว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 ฟัง ก่อน เอาไปพุ่น6ต้นให้แน่ พุ่นมอสุดพุ่น
ได้ยินได้บ่
เออ เอาไปพุ่น6ต้นเบิ้ง พี่มาพี่มา ที่พามามาปลูกเองโลดละ6ต้นเด้อทั้งพี่เด้อ ท่านนี่ครบแล้วเนาะ ความจริง ขุดเผื่ออยู่ได้ อันนี้เท่าไหร่
7ครับ3 6 7ครับ
7นี่เลย
3 6 7ครับ
6 7หันบ่ทันได้มีผู้ปลูกแม่นบ่ บ่แม่นตัวหัน
แม่นครับเฮ็ดไว้อยู่นี่ทันได้มีผู้ปลูก ทันได้มีผู้ปลูกครับ
ใช้ต้นไหนละ ฮะ
4ต้นเลย
สี่ต้นละบ่ โอ้ แสดงเพิ่นเอามาใส่แล้วยังอีกสอง
มี3ครับ
อีกสามบ่
ครับ
มันอีกสามต้นมันละมา บัดนี้ไป เบิ่งดูมันมองได้ยังขาดอยู่ละ ความจริงขุดเพื่อไว้อยู่เด้ ทั้งพุ่นเด้อล่ะเด้อ
ปลูกนี่3 ต้น
ปลูกนี่สามต้น <laughs> แสดงว่านาคบ่ได้เอามาที่หรือก่อนมันเนาะ
มันมีหลุมอยู่ได้ยมแม่
นี่เนี่ยไปใส่ปลูกนี่นี่เอาไปใส่หัน
นี่ เพราะอะไรบ่
อีกต้นหนึ่ง
อีกตัวนึงเอาปลูกแล้วปลูก เพิ่นเฮ็ดหลุมไว้อยู่จะน้อยอยู่ได้ล่ะ เอาปลูกมันเบิดทั้งโลดน่ะอยู่หั่นทั้งหันไปปลูกทั้งพุ่นเด้อล่ะเด้อย่างเลาะโลดล่ะปลูกโลดล่ะเด้อล่ะเด้อ
ข้างหลังเหลือหลายอยู่
เอาย่างไปย่างไปย่างไปละ ย่างไป เอาปลูกโลดเพราะว่าแถวหันมีแต่ อันหัน พิเศษซะมองนี่10ต้น10บ่
จักต้น 7 ต้น
ฮะ9ต้น เอา ปลูกโลดมันเกิดง่ายอยู่ต้นโพ นั่นแล้วละ โอ้ ละสาธุนิพพานะปโยโหตุเด้อ
พัดจะเป็น
สาธุสาธุเลย นิพพานะปจโยโหตุเลย
โดนดอกกอกเลย
โพธิแปลว่าการตรัสรู้ล่ะ ไปบัดนี้ โอ้สมบูรณ์สมบูรณ์